คลัตช์อยู่ฝั่งนี้ คันเร่งอยู่ฝั่งนี้ เวลาสตาร์ท สตาร์ท เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ ปล่อยคลัตช์เหยียบคันเร่ง สลับกัน ปล่อยคลัตช์เหยียบคันเร่ง ถ้าจะจอดเหยียบคลัตช์เหยียบเบรก เบรกอยู่ตรงนี้ สอนผิดเมื่อกี้เบรกอยู่ตรงนี้ เหยียบคลัตช์เหยียบเบรก จะจอด เอาใหม่ สตาร์ท สตาร์ทจะอยู่เกียร์ว่าง เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ เหยียบคันเร่ง ผ่อน สลับลงไปเหยียบแล้วก็ปล่อยคืน อืม เอาใหม่ อ่า ปล่อยไป ปึ๊บ เหยียบคันเร่ง ถ้าจะเข้าเกียร์ เหยียบคลัตช์ ปล่อยคันเร่ง สลับกัน เข้าเกียร์สอง ปล่อยคลัตช์เหยียบคันเร่ง เกียร์สาม เหยียบคลัตช์ เข้าเกียร์สาม ปล่อยคันเร่ง ปล่อยคลัตช์แล้วก็เหยียบคันเร่งลง ถ้าจะเบรก ถ้าจะเบรก ขี่รถไปเกียร์สาม ปึ๊บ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  ปล่อยคันเร่งออก ปล่อยคันเร่งออก เหยียบคลัตช์และเหยียบเบรก นี่ เหยียบเบรกนี่จะค่อยๆเหยียบเบรก รถมันก็จอดสนิทปั๊บ คลัตช์นี่เหยียบแช่ คลัตช์ฝั่งนี้ เหยียบตลอด เหยียบ ปลดเกียร์ว่าง เหยียบเบรก จอดแล้วใช่ไหม ปลดเกียร์ว่างถึงจะปล่อย รถจะไม่ดับ รถจะไม่ดับ เมื่อปลดเกียร์ว่างแล้ว ถึงจะปล่อยคลัตช์ นี่ ขาข้างนี้จะสลับไปสลับมา เข้าไป คันเร่ง เบรก คันเร่ง เบรก คันเร่ง เบรก คลัตช์อยู่ที่เดิม คลัตช์อยู่ที่เดิม เมื่อกี้สอนผิด คลัตช์อยู่ที่เดิม สองขานี้จะสลับกันตลอด เหยียบคันเร่ง ปล่อยคลัตช์ เหยียบคันเร่ง ปล่อยคลัตช์ มันจะสลับกัน เหยียบคันเร่ง ปล่อยคลัตช์ ถ้าจะเบรก ถ้าจะเบรก เหยียบพร้อมกัน เหยียบพร้อมกัน ถ้าจะเบรก อ่า นี่ โอเค จึ๊บ นี่จอด นี่คือจอด ปลดเกียร์ว่าง แล้วก็ถอนออกหมด อืม นี่ อ่า ตามนี้แหละ อ้าว มา อันนี้มาดูเรื่องพวงมาลัย พวงมาลัยเวลาขับรถ ไม่ต้องขยับมาก อ่า ใช้คำว่าประคองแล้วกัน ประคองรถ อันนี้นี่ นี่เข้าโค้งมาแทบจะไม่ต้องหันพวงมาลัยนะ เมื่อกี้เข้าโค้ง เนี่ย เนี่ยคือทางตรง เนี่ย พวงมาลัย มือแทบจะไม่ต้องขยับ นี่ นี่เป็นทางตรง แค่ประคองไว้เฉยๆ ถึงปล่อยมันก็ไปของมัน ไม่ต้องขยับเลย เนี่ย จับไว้เฉยๆ เวลาขับรถ ตัวนี้ สมมติเราจะแซงอ่าเราก็เร่งเครื่องไปนะครับ ให้สัญญาณไฟเราขึ้นมาเนี่ยแทบไม่ต้องขยับเลยพวงมาลัยให้สัญญาณกลับเนี่ยพวงมาลัยก็ดึงไว้เนี่ยแล้วเข้ามาสู่เลนเห็นไหม แทบไม่ต้องขยับเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือการจับพวงมาลัย อ่าคันนี้จะเป็นรถเกียร์ ธรรมดานะเดี๋ยว จะเวลาเข้าสี่แยกไฟแดงเดี๋ยวมาดูอีกที ถึงจะเป็นสี่แยกไฟแดง โค้ง หักศอก ก็แทบจะไม่ต้องขยับพวงมาลัยอ่ะมีรถขึ้นมาข้างหน้าอ่ะเราต้องมองทางด้วยนะเราก็เหยียบเบรก เราไม่ได้เหยียบคลัตช์อ่าเราแค่เหยียบเบรกนะถ้ามันต่ำมากๆก็เหยียบคลัตช์ช่วย อ่าเหยียบคลัตช์ลงไป แล้วก็ปล่อยคลัตช์แล้วก็เหยียบคันเร่งเพิ่มเพราะว่ารถข้างหน้ามันช้า เราก็ต้องเวลาเราขับรถต้องมองทางด้วยมองด้วยระยะไกลๆสักสิบเมตรยี่สิบเมตรต้องมองทางข้างหน้าโอเคเดี๋ยวจะเข้าสี่แยกไฟแดงโอเคเราก็แซงออกมาตรงนี้ อันนี้คือเหยียบคันเร่งไป เดี๋ยวจะเข้าสี่แยกไฟแดงเข้าสี่แยกไฟแดงส่วนใหญ่แล้วเราจะเหยียบคลัตช์นำแล้วก็เหยียบเบรกตาม อ่าเราจะเหยียบคลัตช์ลงไปก่อนเกียร์เราจะยังไม่แตะต้องมันตอนนี้วิ่งอยู่ที่เกียร์สี่ อ่าตอนนี้ โอเคเหยียบคลัตช์แล้ว เดี๋ยวค่อยๆแตะเบรกเดี๋ยวเราจะเลี้ยว ซ้าย ให้สัญญาณไฟเนี่ยเราชะลอ ชะลออันนี้คือเราไม่ได้ ปลดเกียร์อะไรยังอยู่เกียร์สี่เหยียบคลัตช์แล้วก็เหยียบเบรก ปล่อยเบรกเนี่ยหักแค่นิดเดียวพวงมาลัยเนี่ยแค่นี้เอง เห็นไหม ไม่ได้หักเยอะ โอเคแล้วก็เนี่ยตรงแล้วประคองต่อเนี่ยหักแค่นิดเดียวแล้วผมเลยปล่อยคลัตช์แล้วก็เหยียบคันเร่งต่อโดยที่ ยังเป็นเกียร์สี่ ไม่ได้ปลด อ่าแล้วก็ประคองความเร็วต่อไป เนี่ยใช้คำว่าประคองเนี่ยเวลาเราจับพวงมาลัย อ่าง่ายๆแบบนี้อ่า ตอนนี้ยังเป็นเกียร์สี่อยู่อ่าสมมติอ่าถ้าเราจะ เลี้ยวอีกครั้งหนึ่งก็ทำเหมือนเดิม ก็เหยียบคลัตช์ลงไปค่อยๆแตะเบรก อ่า ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยตอนที่เราเหยียบคลัตช์อ่าก็ประมาณนี้แหละ อ่า โอเค พวงมาลัยไม่ต้องขยับเยอะประมาณนี้ขยับแค่นิดเดียว ขนาดเลี้ยวหักศอกเมื่อกี้ ก็ยังขยับแค่นิดเดียวอ่าไม่จำเป็นต้องขยับเยอะแล้วค่อยๆดึงพวงมาลัยกลับคืนมีประมาณนี้พวงมาลัย โอเค